สวัสดีครับ วันนี้มาทอดปลาทู <laughs> ปลาทูอยู่ในทะเลนะปลาทูจะทำอะไรครับ ก็จะทำน้ำพริกปลาทูอีกแล้วครับ ทอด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  ทอดปลาทู อันนี้ที่เราทอดเสร็จแล้ว นะ ทอดเสร็จแล้ว ปลาทูที่เราทอดเสร็จแล้ว เรากำลังจะทอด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  เสร็จเรียบร้อยเราก็จะเอาไปทำน้ำพริกปลาทูนะครับ <laughs> 10 กว่าตัววันนี้น้ำพริกปลาทูวันนี้ จะทำน้ำพริกปลาทู แล้วอีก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 แล้ว น้ำพริกปลาทูน้ำพริกปลาทู พริกก็เตรียมไว้แล้วนะครับ มีพริกเม็ดเล็กพริกเม็ดใหญ่ครบหมด เราก็จะเอาพริกไปปิ้งไปย่างให้เรียบร้อยแล้วก็จะมาโขลกมาตำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหอมแกะไว้เรียบร้อยแล้วเตรียมสำหรับน้ำพริกปลาทูวันนี้นะครับมีทั้งหอมขาวหอมแดงเนาะ อุปกรณ์ที่เราจะทำวันนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหอมผักชีเตรียมไว้เรียบร้อย <laughs> เตรียมไว้เรียบร้อยสำหรับตำน้ำพริกปลาทูวันนี้ ก็รอให้มันหยดน้ำมันก่อนนะครับเนาะ นำไปตำไปตำไปตำ ตรงนี้ก็จะมีเตรียมผักนึ่งด้วยนะครับ ผักนึ่งนี่เราก็เตรียมไว้สำหรับทำน้ำพริกกับ จะไปกินกับน้ำพริกปลาทูวันนี้นะครับ มีผักตั้งหลายอย่างหลายชนิดเลยนะครับ <laughs> ผักกาดนี่คือผักกาด นี่หอมเลยนะครับนี่ นี่โอ้โห ร้อนๆใหม่ๆร้อนๆเลยนะครับนี่ครับนี่ผักกาด นี่ครับลักษณะเป็นแบบนี้เลยนะครับผักกาดนี่ก็จะมี ถั่วฝักยาวแล้วก็มะเขือนี่เขีย มีครบหมดมะเขือเปราะมะเขือยาวนะครับนี่ เราก็เตรียมไว้สำหรับจะทานกับน้ำพริกในวันนี้นะครับนี่อันนี้คือผักนึ่งนะครับ รับรองวันนี้น้ำพริกอร่อยแน่พี่เตรียมให้เรียบร้อย โอ้เนาะ ผักยังไม่ทันได้ตำน้ำพริกเลยผักก็หอม <laughs> หอมรอ น่ากินเลยเลยครับเนี่ยครบหมดเลยไม่ต้องห่วงนะครับ นี่นะครับ ผักเรานึ่งไว้แล้วนะครับ ฝากไว้ก่อน น่ากินกับน้ำพริกปลาทูน้ำพริกปลาทู น้ำพริกปลาทู วันนี้กินน้ำพริกมันจะเผ็ด เราจะมาตามด้วยเนี่ยครับ ของหวานนี่ครับสาคูวันนี้นะครับ <laughs> นี่ครับ สาคูอีกหนึ่งหม้อนะครับเดี๋ยวเราจะมากิน หลังจากทานน้ำพริกปลาทูเสร็จก็ต้องตามตัวนี้แหละครับทำให้เป็นหม้อเลยนะครับตอนนี้เตรียมมานะครับเตรียมวัตถุ ที่เราจะ ทำน้ำพริกวันนี้ ท้ายด้วยของหวานหม้อใหญ่ๆนี่เลยนะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ